สวัสดีครับแฟนๆวอลเลย์บอลนะครับทางแฟนเพจแล้วก็ YouTube นะครับผมก็แน่นอนนะครับเรายังตามติดกันต่อเนื่องนะครับกับควันหลงทีมชาติไทยฝั่งผู้ชายนะครับที่คว้าแชมป์ซีวีลีกแบบ double แชมป์นะครับทั้งสนาม 1 และสนามที่ 2 ประจำปี 2024 นะครับที่ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับที่เพิ่งจบการแข่งขันไปเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับก่อนหน้านี้นะครับเรามีการพูดคุยกับโค้ชเต้เผด็จศึกวรรณโชตินะครับในมุมมองของ head coach แล้วก็มุมมองของ กูรูมองภาพรวมการแข่งขันที่เกิดขึ้นในฐานะของผู้เชี่ยวชาญนะครับ แล้วก็มาคุยกับยามีนกฤษดานินสวัยครับวัยรุ่นมาลีครับกับความรู้สึกทั้งหมดในการร่วมงานกับโค้ชพักที่เป็นแกนหลักได้ MVP แล้วก็ได้หัวเสายอดเยี่ยมพาทีมคว้าแชมป์มาได้ทั้ง2สนามนะครับวันนี้ครับขออีกสักวันหนึ่งแล้วกันครับช่วงนี้นักกีฬาไทยฝั่งชายกำลัง fever ครับไปคุยกับเจ้าดอมครับชัยวัฒน์ถุงคำครับอดีตนักกีฬาเด็กสร้างของทางโรงเรียนนวมินทราชินูทิศมัชชิมนะครับจากจังหวัดนครสวรรค์แล้วก็เป็นขุมกำลังหลักของ Diamond Food Fly Chef ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับ เจ้าดอมขึ้นมาเป็นตัวหลักในยุคของโค้ชพาร์คในรายการล่าสุดนะครับได้มีโอกาสเป็นตัวจริงทั้งสนาม 1 และสนามที่ 2 ในตำแหน่งหัวเสานะครับพาทีมคว้าแชมป์เป็นอีกส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเขาตื่นเต้นแค่ไหนที่ได้ก้าวขึ้นมาเป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยนะครับแล้วก็เขามีมุมมองต่างๆกับการแข่งขันซีวีลีกที่เกิดขึ้นอย่างไรนะครับรวมไปถึงชีวิตช่วงนี้ Lucky in Love แล้วก็ Lucky in Game แล้วเกินเดี๋ยวไปดูกันว่าเจ้าดอมมีความสุขแค่ไหนในช่วงเวลานี้ครับ เอานะครับผมแฟนๆ Channel Volleyball ที่รักทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เรายังคงคุยกับนักกีฬาไทยอย่างต่อเนื่องนะครับชุดสร้างประวัติศาสตร์ครับคว้า double แชมป์ในศึก ซีวีลีก 2024 ที่ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียที่เพิ่งจบไปหมาดๆเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับถึงคิวของชัยวัฒน์ถุงคำสวัสดีน้องดอมครับ
สวัสดีครับ
<laughs> อ้าวน้องดอมเป็นยังไงบ้างกลับมาถึงประเทศไทยกี่วันแล้วเนี่ย
2 วันครับผม
วันที่กลับมา
วันกลับไม่นับครับ
วันกลับไม่นับนะ
ไม่นับครับ
วันที่ landing จากเครื่องบินมาลงที่สนามบินสุวรรณภูมิ ตอนที่ก้าวเข้ามาในสนามบินเจอแฟนๆมาต้อนรับเยอะแยะมากมายเลยรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
<laughs> ก็
Wow.
ดีใจครับพี่ว่า ผมไม่ได้ตั้งความหวังไว้แต่เราทำได้ไง
อืม
เราไปเล่นเราเล่นได้อะโอ้โหมันก็ดีใจครับเรามีแบบแฟนๆวอลเลย์บอลเขาก็ชื่นชมกันทุกคนนะครับ
อืม ไม่มีการพอมีคนมาต้อนรับพอมีแบบน้องๆเข้ามาอุ๊ยพี่ดอมเก่งมากเลยค่ะมาขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นไหมถามจริงตื่นเต้นไหมแบบปลื้มปิ่มไหม
ก็ดีใจครับพี่แต่
เหรอ
อันนี้เราก็เคยเจอแบบเขามาขอถ่ายรูปอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้มาในนามทีมชาติด้วยครับ
เหรอได้ใส่เสื้อทีมชาตินะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
จริงๆใส่เอาจริงใส่เสื้อทีมชาติเท่นะ
ชุดใหญ่อะไรเงี้ย ก็เท่นะพี่
แต่พี่ก็ใส่พี่ก็รู้สึกไม่เห็นรู้สึกพี่เท่เลย
เฮ้ยมันคนละความรู้สึก
อ๋อเหรอ อ๋อนี่นักกีฬาไปได้เหรียญทองมาว่างั้นใช่ไหม่
<laughs> ใช
อ้าวแรกเริ่มเดิมทีเดี๋ยวพี่คุยไปทีละประเด็นแล้วกันก็หลักๆก็จะเป็นควันหลงของ วอลเลย์บอลซีวีลีกก็แหละที่เราไปแข่งมาเพราะว่าไทยใช้ผู้เล่นชุดเดิม2สนามไม่เปลี่ยนเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวก่อนคู่หูทำไมมันกลางจังอะถามจริง
ใช่ครับ Signature พี่
อ๋ออ๋อที่พี่เอ็มมาก็ชอบเรียกอะนะอ๋อโอเคโอเคโทษโทษโทษ
<coughs> ใช่ครับ Signature ครับผม
ถือว่าคุยละลายพฤติกรรมไปแล้วกันนะดอมนะ
ครับพี่
ช่วงเก็บตัวฝึกซ้อม เอาจริงๆเรารู้มาก่อนไหมว่าโค้ชพักกีวอนเขาจะวางให้เรามาเป็นตัวจริงในซีวีลีกทัวร์นาเมนต์เนี้ยรู้มาก่อนไหม
ไม่รู้ครับผม
อืม
ไม่ทราบเลยก็คือซ้อมเขาก็เปลี่ยนไปเรื่อยครับเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนฝั่งทีม A ทีม B อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
เหมือนเขาลองใช้ทุกคนนะครับ
อ๋อเหรอเออไหนไหนไหนเล่าบรรยากาศของการ
ใช่ครับ
coaching ของโค้ชพักกิวอนช่วง training ให้พี่ฟังหน่อยดิว่าเขามีการซ้อมยังไงแล้วก็ character ของเขาตอนคุมซ้อมเหมือนกับที่เห็นช่วงแก้เกมช่วงระหว่างที่แต้มโดนทิ้งห่างเยอะๆไหม
โอ้โหพี่ถ้าตอนซ้อมกับตอนแข่งนี่เหมือนกันทุกอย่างครับซ้อมแต่ซ้อมจะหนักกว่าหน่อย
อ๋อเหรอ
ครับผม
เออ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 ซ้อม
เขาจะเป็นแบบจะด่าจะอะไรเงี้ยเขาคือเขาแบบเขาสอนทุกอย่างครับแต่เขาอยากให้เราทำได้เขาก็ด่าอะไรเงี้ยเหมือนแบบใช้จิตวิทยากับเราอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อ่ะแล้ว
แต่เวลามีเวลาเขาตลกก็มีครับ
เช่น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 
เวลาน่ารัก มาหยอกมาอะไรเงี้ยครับ
เออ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 แล้วเขาพูดภาษาไทยได้เยอะไหมโค้ชพักตอนนี้
ไม่ค่อยพูดครับพี่พูดอังกฤษอะไร
อ๋อเขาก็คือให้น้องน้องแคทเธอรีนนะแปลมาให้พวกเองอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับให้น้องแคทแปลครับ
อ๋อแล้วน้องแคทแปลได้ตรงถูกต้องทุกตัวไหม
ผมว่าตรงนะพี่แต่เวลาเขาด่าน้องแคทน่าจะ soft ให้
<laughs> รับไม่ได้รับไม่ได้พูดออกมาไม่ได้ใช่ไหมบางคำบางคำมันไม่ได้จริงๆใช่ไหม
ใช่ครับ บังคับไม่ได้พี่
เอาแล้วดอมรู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ว่ารายการเนี้ยจะได้เป็นตัวจริงหรือไปรู้เอาหน้างานก่อนเล่นนัดแรกเลยหรือว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปสักหนึ่งสัปดาห์แหละเพราะว่าเขาก็ต้องมีการขึ้นเกมมีการซ้อมแผนแหละ
ใช่ครับ
เออเออ
ก่อนไปประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับเขาก็ให้ผมมาอยู่หลักๆอะไรเงี้ยมาเล่นหลักๆแล้วแต่ก็มีคนมาเปลี่ยนอย่างพี่โอ๊ตอะครับอนุช
อ่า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 
ก็มาเปลี่ยนกับผมอะไรเงี้ย
ปาปาโมด ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละ
อ๋ออ๋ออ๋อมีพี่โอ๊ตอนุชมีน้องเต้ยอนุรักษ์แล้วก็มีเบสสุภกรเจนไทยสงฆ์อีกคนนึง
ใช่ครับผม
เออเออแต่กลายเป็นว่าทัวร์นาเมนต์เนี้ยเหมือนหลักๆเขาก็จะใช้เองกับ เต้ยเป็นหลักแล้วก็มี
พี่เต้ยครับใช่
อนุชลงมาสับบ้างแต่เบสสุภกรเหมือนว่าจะบทบาทน้อยนะในรายการนี้เออ
ใช่ครับ มีอาการนะครับน้องเบนแบบมีอาการที่หัวไหล่ซ้ายอะไรอย่างนี้เขาก็เลยแบบไม่ใช้เขาเพราะว่าเป็นเด็กด้วยเขาเลยไม่ฝืนใช้ครับ
อ๋อนึกว่าอกข้างซ้าย เอาไม่ <laughs> ไม่ใช่นะ
อืมโอ้สายใจหรือปอด
<laughs> โอเค แล้ว หลังจากที่เรามาแข่งในรายการนี้คือปีที่แล้วเราก็มาแต่เรามาในฐานะที่มาทดแทนพวกอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาไปเล่นในFIVB
ใช่ครับ
World Challenge ถูกไหมเพราะมันคาบเกี่ยวกันพอดี
ใช่ครับใช่
บรรยากาศปีที่แล้วมาในฐานะทีมเฉพาะกิจกับปีนี้ไปทีมเต็มแตกต่างกันไหม
แตกต่างครับพี่
อ่ะเล่าให้ฟังแตกต่างไง
อย่างปีที่แล้วผมไปเฉพาะกิจใช่ไหมครับก็คือเหมือนท่านเอ้ย
อืม
ท่านนายกกับ
อ๋อเมื่อ
โค้ชออสอะครับ
กี้ไอ้นะเมื่อกี้ไอ้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่
อ๋อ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 
นึกอยู่นึกอยู่
อ๋อโอเคโอเคโอเคได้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 อ่ะต่อต่อต่อ
ท่านนายกกับโค้ชออสเขาก็บอกว่า
เออเออ
เออขอแบบชนะเจ้าบ้านก็ได้แบบเพราะว่าเรามาซ้อมกันแค่5 วันแล้วก็ไปแข่งอะไรเงี้ยเขาก็บอก
อ่า เอาขอให้มีแมตช์ชนะบ้าง
แต่เราก็สู้เต็มที่ทุกแมตช์นะครับ
คือเขาพูดมาว่าขอให้มีแมตช์ชนะให้เขาเห็นบ้างว่างั้น
ใช่ครับ
เออแล้วได้ที่สามถูกไหมชุดของเอง
ใช่ครับแต่ก็เล่น5
เออ
เซตทุกวันพี่
เออใช่ใช่พี่จำได้ว่ามันเล่นกันคุ้มคุ้มโทรทัศน์นี่เรตติ้งดีมากเลยเวลา
ค่ะอ่า
airtime เขาใช้ครบเลยอะทุกวันเลยอะ
เขาบอกว่าซ้อมน้อยพี่เลยไปซ้อมอยู่นู่นเลยห้าเซตห้าเซต
อ๋อเหรอ เอาเหมือนซ้อมอ๋อไอ้สามนัดที่เล่นปีที่แล้วเนี่ยคือซ้อมใช่ไหมเออได้เหรียญทองแดงมานะเออเออเอาเข้าสู่ปี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ เกือบได้แชมป์แล้ว
ก็คือพลาดไปอยู่นัดหนึ่งจริงๆอะถือว่าห้าเซตเนี่ยมันก็เป็นไปได้หมดนะบุญใครกำมันนะพอเข้าสู่เซตที่ห้านะพอแต้มมันสั้นใช่ไหม
ใช่ครับพี่
อ่ะ
ใช่ครับ
ปีนี้เอาจริงๆเลยนะพี่ถามเลยว่าก่อนที่เราจะไปเล่นกันที่ฟิลิปปินส์สนามแรกเนี่ย เรามีการแบบว่าตั้งเป้ากันว่าถึงขั้นว่าเราจะไปคว้าแชมป์ไหมหรือว่าเราก็พูดกันในแนวที่ว่าเอาทำให้ดีที่สุดก็โอเคได้เท่าไหร่เท่านั้นน่ะมันพูดกันลักษณะไหน
ผมสำหรับตัวผมนะพี่แต่คนอื่นผมไม่รู้
ไม่เอาไม่เอาเอาที่เขาคุยกันอะไม่เอาตัวเองคนเดียวอะ
ก็ทุกคนก็แบบว่าแบบพูดว่าแบบ ช่วยกันเล่นอะไรอย่างเงี้ยทีละแมตช์ทีละแมตช์เนี่ยทำแต่ละแมตช์ให้ออกมาดีอะไรเงี้ยครับ
เออเออเออ เออเออเอออ่ะแล้วหลังหลังอ่ะอ่ะต่อต่อ
แต่ พอชนะอินโดมาแมตช์แรกเราก็เอ้าแล้วเรา อันนี้ทำไมเราทำได้อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
ทุกคนก็แบบโอ้ยแบบ ฮึดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ
มั่นใจนะมั่นใจมั่นใจมั่นใจแล้ว
ใช่ครับเริ่มมั่นใจขึ้นมาแล้วพอมาเจอเวียดนาม โดนเขานำอีกเซตแรกเซตสองอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็กลับมาได้ก็ถือว่าทีมเราก็โอเคครับเพราะว่าละเอียดขึ้นเยอะเลยครับ
คือสนามแรกก็เอาตรงก็สร้างตำนานกันเกือบทุกวันแหละมันจะต้องเสียสักเซตหนึ่งอะเอาจริงๆนะเพราะว่าแต้มในระดับทีมชายเนี่ยตามกันสี่ห้าแต้มเนี่ย มูไม่ง่ายนะดอมที่จะไล่กันได้นะถูกไหม
ใช่ครับพี่
เออแต่เรา comeback ได้ทุกวันเลยเองคิดว่ามันเป็นเพราะอะไรทำให้เราตกอยู่ในสถานการณ์ยากลำบากแล้วเราสามารถกลับมาแล้วไม่เสียเซตเลยสักวันหนึ่งอะในสนามแรกอะอืม
น่าจะอยู่ที่โค้ชปาเขาแบบอันนี้เหมือนแบบกระตุ้นเราด้วยแล้ว
กระตุ้นหรือศาสตร์กระสุน
น่าจะกระสากกระสุนนะพี่แต่เราเรียกว่ากระตุ้นดีกว่า
อ๋อโอเค
เขาก็คอยกระตุ้นเขาก็อะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนทุกคนเห็นในทีวีไงครับ
เออเออเออ เออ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 
แล้วเราก็แบบ ทำให้ละเอียดกว่าเดิมอะไรเงี้ย
เออเออเออ
จากแรกๆเราแบบปล่อยฟรีเกินอะไรเงี้ยเหมือนที่เขาพูดครับถ้าเราปล่อย2%ก็เท่ากับว่าเราก็ฝีมือตกมาเท่าเขาหรือต่ำกว่าเขาอะไรเงี้ยครับ
เออ อ่าก็
แล้วเขาพูดแบบเปรียบเทียบประมาณนี้ไงพี่
กลายเป็นสนามแรกก็ไม่เสียเซตเลยนะ3 วัน9-0ได้เก้าเสียศูนย์
ใช่ครับ ใช่
ต่อมาที่สนามที่สองนะครับวันแรกที่เราเจอกับเวียดนามโอ้โหเซตแรกมาถึงก็เรื่องใหญ่เรื่องโตเลย 0-6เอ๊ะ0-4
ใช่ครับ เปิดหัวเอาก่อนเลย
30ใช่ไหมที่ตามมา3-10จนโค้ชพาร์คเรียกเวลานอกไปสองรอบรอบที่สองนี่ไม่ใช่การแบบว่าสั่งแล้วว่าลงมาต้องทำอะไรอ่ะเป็นการพูดแบบว่ารัว
ใช่ครับ
M16 ใส่อ่ะพี่ถามจริงว่าเคยเจอโค้ช
ใช่ครับ
character แบบนี้บ้างไหม
เคยเจอครับพี่แต่แบบว่ามันไม่ได้หนักเหมือนเขาเขาแบบทั้งสาดกระสุนทั้งแบบแต่สอนแต่เขาก็สอนว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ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 
ต้องเด็ดขาดลูกที่เราต้องเด็ดขาดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอก
เออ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 แล้วดีนะที่เขาพูดภาษาไทยไม่ได้ถ้าเขาเป็นคนไทยนะเองคิดว่าวันนั้นจะขนาดไหน
โอ้พี่ หนีกลับบ้านนะดูทรงแล้วคนไทย
เออ
อันนี้คนแปลช่วยชีวิตอยู่ครับ
อ๋อน้องแคทเธอรีนนะ
น้องแคทนะครับ
เออเออเออก็เดี๋ยว
แปลเบาอยู่
ไม่ให้หลังจากที่เรา เรียกเวลานอกโดยโค้ชพักกีวอนกลับมาเนี่ย ยังไงวะลงไปแล้วเลือดรักชาติมันสูบฉีดใช่ไหมมันกลับไปมันตามหลัง3-10มันกลับมาได้ยังไงพี่อยากจะรู้ในเซตแรกที่เราเจอเวียดนาม
ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเขาทำเสียเองนะพี่แต่แบบว่า เราก็บล็อกอยู่เก็บบอลได้อะไรเงี้ยครับบางทีเขาก็เสียเขาก็เสียเองด้วย
แล้วทำไม แล้วทำไมช่ว งออกสตาร์ทมันเพี้ยนได้ขนาดนั้นน่ะหรือว่าพอหลังจากเราเปลี่ยนมือเซตปุ๊บเอาเจ้าฟลุกลงมาแทนไอ้เจ้ากักแล้วเนี่ย มันก็ถือว่าดีขึ้นนิดนึงไหม
คนละสไตล์นะพี่แบบดีคนละสไตล์อะไรเงี้ย
อืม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 แต่ใน moment นั้นอ่ะไอ้พูดก่อน
อย่างพี่ฟุกเขา อย่างพี่ฟุกเขาก็จะเป็นบอลบอลเร็วอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม speed เร็ว
speed บอลนะแต่ของพี่กั๊กก็จะเป็นแบบมีหัวหน่อยอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
speed บอลมันจะไม่เหมือนกันครับ
เออเออเออก็เอาเป็นว่าโค้ชพักด่าจนกลับมาเอาอย่างนี้กันคือมันเหมือนว่าเขาพูดใส่จนทุกคำที่เขาพูดอ่ะมันมาฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกของเราใช่ไหมแล้วเราต้องลงไปเล่นแล้วมันมีคำ
เราต้องจำต้องจำที่เขาพูดนะพี่
เออเออคือมันก็
จำปุ๊บเราก็ต้องทำไม่ได้อะไรเงี้ย
เออเออเออก็เก็บเวียดนามไปอีก3-0พอเขาโดนเราเซตแรกไปเซตนั้นเขาหมดสภาพเลยอ่ะเขาก็อาจจะมีบางเซตเซตสองอะไรที่มันพอหือได้แต่ก็คือด้วยโมเมนตัมของเกมที่เขานำเราแล้วเขาต้องได้พอเขาไม่ได้ปุ๊บเขาสติเขาก็หลุดเหมือนกันนะ นะดอม
ใช่ครับพี่
อืมส่วนเกมกับ
อย่างตัวหลักตัวหลักเขาก็เบอร์17อะไรเงี้ยตอนแรกก็ทำได้ทำได้ตัว
17 กับหกกับหกใช่ไหมวันเฮียบวันเฮียบ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
สองเขาสองตัวหลักเนี้ยเขาแบบบางทีเขาเสียเองเยอะด้วยครับ
อืมอืมอืม
พอโดนบล็อกเยอะๆเขาก็แบบทำเสียเองอะไรเงี้ยตีออกไปเองอะไรเงี้ย
เหรอแล้วไอ้พวกที่เองพูดถึงมาเนี่ยเขาตีสู้ชัยวัฒน์ถุงคำได้ไหม
เฮ้ยคนละสไตล์พี่
อ๋อเหรออ๋อ <laughs> โอเคโอเค
นี่
วันที่สองเจอกับฟิลิปปินส์ก็ไม่มีอะไรเพราะว่าต้องยอมรับว่าช่วงนี้เราเต็มแล้วฟิลิปปินส์เขาก็ตัวหลักเขาก็ไม่มีเยอะนะ
<laughs> ใช่ครับตัวหลักเขาไม่มี
ก็ผ่านไปได้ ทีนี้เกมนัดสุดท้ายแล้วสิครับนัดชิงชนะเลิศกับทางเจ้าภาพอินโดนีเซีย จริงๆรู้ไหมก่อนแข่งต้องเจอกับอะไรบ้างเวลาอินโดเขาเป็นเจ้าภาพกีฬาอะไรเนี่ยแล้วแข่งกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วยิ่งเป็นรอบชิงเนี่ยจริงๆรู้ไหมต้องเจอกับอะไรบ้าง
รู้รู้ครับ
เป็นไงบรรยากาศวันนั้นเป็นไงเล่าให้ฟังหน่อยกองชงกองเชียร์ตั้งแต่เขาต้อนรับเราตั้งแต่ยังไม่ออกสตาร์ทเป่านกหวีดบรรยากาศในสนามวันนั้นบรรยากาศในสนามวันนั้นเป็นไงบ้าง
รู้ครับ เหมือนแบบลำโพงดังข้างเดียวอะพี่
ยังไงยังไง ยังไง
ก็คือสมมุติถ้าอินโดเป็นลำโพงก็จะแบบดังๆอะไรเงี้ย
เออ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 
ของไทยก็จะเงียบหน่อยอะไรเงี้ย
เออเออเอออ๋อคือในสภาวะที่เราทำแต้มได้เราไม่แทบจะไม่มีกำลังใจอะไรที่ได้จากกองเชียร์เลยเพราะว่าเหมือนเราไม่เล่นสนามกลางแต่ว่าเราเป็นเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ครับ
เราเป็น ทีมเยือนเต็มรูปแบบ
ใช่ครับพี่
อืม
แต่แบบว่า เขาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะผมบอกไม่ถูกว่ะแบบนี้
อืมอืมอืมยังไงยังไง
ตอนแรกเขาก็จะแบบไม่ค่อยโห่เท่าไหร่นะพี่แรกๆอะครับเริ่มเล่นแรกๆแรกๆเขาจะแบบ ดูก่อนอะไรเงี้ยพอแบบของเขานำเขาก็เริ่มโห่เริ่มโห่อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม เออเออเออ
แล้วพอเรานำบ้างเขาก็โห่หนักกว่าเดิมอีกพี่จากโห่อยู่แล้วอ่ะ
อืม
มันก็จะมีคนแบบเริ่มจุดประกายโห่โห่ใส่เราอะไรเงี้ยโห่เวลาเสิร์ฟอะไรเงี้ยครับ
ครับเออเป็นก็เอาจริงเอาจริงก็เออคือทุกคนผ่านหมดแหละเวทีที่จะต้องโดนกดดันจากกองเชียร์คู่แข่งไทยแลนด์ลีกก็มีบ้างแต่ว่าก็คงไม่เคยเจอหนักขนาดเนี้ยใช่ป่ะล่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออเออเอาแล้วเสียงโห่เสียงการอะไรของเขาเนี่ยมันทำให้เราขาแข้งเราสั่นบ้างไหมถามจริง
ผมเอาจากใจนะพี่ตอนแรกอะผมก็สั่น
อืม อืมอืมอืม
แต่พอมีรุ่นพี่ในทีมเขาแบบช่วยกันกระตุ้นช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็อยู่ปุ๊บเราจับ เขาเรียกว่าอะไรตั้งสติได้อะไรเงี้ยพี่
อืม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 
ปุ๊บเรามั่นใจเรากล้าเล่นอะไรเงี้ย
อืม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 
เอาไปเอาแต้มไปสู้กับเสียงโห่ของเขา
เออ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 เอาจริงๆเอาจริงๆก่อนเกมกับอินโดตั้งเป้าจะเป็น perfect team เลยไหม18-0เลยตั้งเป้าอย่างนั้นไหม หรือ หรือไม่อยาก
ไม่ได้
ไม่อยากจะกดดันอะไรขนาดนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมอืม
เอาทีละแบบทีละลูกเงี้ยเอาละเอียดไว้ก่อนครับ
อืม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 อะแล้วหลังจากที่เต้ยอนุรักษ์ตีลูกสุดท้ายลูกปิดกล่องไปแล้วทีมชนะนี่ตอนนั้นความรู้สึกเป็นไงมันโล่งไหมมันปลดปล่อยมันจบไหม เออ
โล่งครับพี่
เออเออ
ถ้าใครได้ดูนะตอนที่ลูกสุดท้ายเสร็จปุ๊บอะมันจะมีอยู่ช็อตหนึ่งถ้ามันจะเห็นผมแค่นิดเดียวเอง
Wow.
อะทำไมอะ
ผมตีลังกา
<laughs> ตีลังกาอยู่เหรอเออมีคลิปไหมมีคลิปไหมเดี๋ยวได้เอามาให้คุณผู้ชมก็ดูหน่อยเผื่อบางคนไม่เห็น
ผมไม่ได้เก็บไว้ไม่ได้
เออ
save ไว้พี่จะมีอยู่ช่องหนึ่งอะระหว่างโค้ชฟ้ากับพี่ฟุกบุญยฤทธิ์นะครับมันจะมีช่องว่างอยู่มันจะเห็นผม
อ๋อเหรอ เออเอออ๋อเอ็งตีลังกาเลยเหรอ <laughs> คือยังไงมันเหมือนปลดปล่อยอะไรหมดเลยใช่ไหม
ม้วนเลยผม
เออเอออะพูดถึงพี่จูนอมรเทพหน่อยนัดที่เจอกับอินโดนีเซียเขาลงมาเป็น
ใช่ครับ
sub man เลย พูดถึงพี่จูนหน่อยเราอะพูดถึงพี่จูนวันนั้นหน่อย
ใช่ครับ คือเหมือนแบบว่า ตอนแรกฮัมมันเล่นได้ครับเซตแรกสองเซตแรกอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วพอมาเซตสามฮัมมันเหมือนแบบมันล้าแล้วอะพี่ แล้วของเราคือพี่จูนเขาแบบ ลงมาเป็น sub man อย่างเดียวเขาก็คือเขายังมีกำลังอยู่
อืม
แล้วบวกกับว่าเขาก็เชี่ยวในการตีบอลนะครับพี่ ก็มาช่วยทีมได้ก็โอเคแล้วครับสุดยอดเลยพี่จูน
อืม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 ก็เป็นอันว่าประสบความสำเร็จนะครั้งนี้มีนักกีฬาคนไหนที่เองได้ร่วมงานนะเขาเป็นครั้งแรกบ้างไหมในทีมชาติชุดเนี้ย หรือว่าก็เคยเล่นด้วยกันมาเกือบทุกคนแล้วแหละ
ชุดนี้ มีที่เคยเล่นก็คือมีพี่อนุชิต พี่มีน
อ่า ฮะ
พี่มีนนะครับพี่ยามีนนะครับ
เอ็งไม่เคยอยู่ไดมอนด์ฟู้ดกับเขาเหรอ
อยู่
เออเออเออ
ไม่ครับพูดถึงที่แบบเคยร่วมงานมาก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อที่เคยร่วมงานมาก่อนก็คือยามีนคือเจ้านุ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็
อ๋อที่ อ่าใคร
ฮัมเคยเล่นตอนเด็ก
ครับผม
ครับแล้วก็ใครมา
อืมอืม
พี่โอ๊ต
พี่โอ๊ตอนุช
อนุช ครับพี่กั๊ก
อ่า ณรงค์ฤทธิ์
พี่ฟุกวีริศช่วงU23ตอนนั้นก็เล่นกับเขาครับ
อ๋อคืออายุไล่เลี่ยกันเหรอคือพวกคือกลุ่มที่เองพูดมากลุ่มหลังเนี่ยอ่ะให้เจ้าฮัมหรือว่า
ผม ตอนนั้นผมประมาณ18มั้งครับเพิ่งจบม.6 ใหม่ๆกำลังจะย่าง19แล้วพวกรุ่นพี่เขาน่าจะม.2เอ้ยอายุ22ไม่ใช่ม .2 อายุ 22กันพอดีแล้วแบบมันมีU23มาครับ
อ๋อ เออเอออ่ะแล้วชุดนี้ใครน้องเล็กสุดเองไหม
น้องเบสครับ
อ๋อเบสสุปกรณ์เด็กกว่าเองอีกใช่ไหมเออเอออ๋อที่เล่นอยู่ญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ครับเด็กกว่า ใช่ครับใช่
เออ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 อ่ะก็สุดท้ายแล้วเนี่ยให้ดอมพูดถึงความสำเร็จในรายการนี้หน่อยแล้วกันว่ามันสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเองแล้วก็ครอบครัวยังไงมั่ง
มัน ปลดล็อกอะพี่
อืมอืมอืม
คือแบบเราไม่เคยแบบสัมผัสเกมที่แบบของทีมชาติแบบนานาชาติของจริงอะไรอย่างเงี้ยแบบทีมชาติชุดใหญ่ไปเจอกับต่างประเทศอะไรเงี้ยเพราะว่าผมที่ผ่านมาก็คือเป็นเยาวชนทีมชาติอะไรเงี้ยU18 U20อะไรเงี้ยครับ
อืมอืมอืม
คือเราไม่ได้สัมผัสเกมแบบนี้มาแล้วพอมาถึงตอนนี้อะ มันปลดล็อกแบบมาขั้นหนึ่งแล้วอะครับ
อืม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 
ขั้นต่อไปก็คือแบบ ซีเกมอะไรเงี้ยพี่ เพราะว่าปีหน้าอะไรเงี้ยผมก็จะพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย แล้วแบบพ่อแม่ก็โทรมาบอกโทรมาทุกวันเลย
ครับ
ดีใจครับลูกชายได้ไปต่างประเทศได้ เหรียญทองมาโหเขาดูกันทุกวันครับที่บ้าน
อืมก็แสดงความยินดีด้วยนะก
ครับผมค็รับ
แชมป์สองรายการเนี่ย ก็ส่วนตัวนะก็ น่าจะหลักแสนอยู่แล้วมั้ง
Wow.
ยังพี่ยังไม่เห็น
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคเออเออเออได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวได้อยู่แล้วเท่าไหร่เท่านั้นแหละเออนะครับผม
ยัง นะ ขอแค่ได้ไว้ก่อนครับพี่ตอนเนี้ย
เอ้าภารกิจต่อไปปฏิทินทีมชาติหมดแล้ว ติดตามอะไรดอมชัยวัฒน์ถุงคำต่อ
สโมสรครับผมตอนนี้เพราะว่ากลางเดือนกันยามันจะ แข่งสโมสรของญี่ปุ่นนะครับ
อ่า
สี่ทีม
เองยังอยู่ไดมอนด์ฟู้ดใช่ไหมปีนี้
ใช่ใช่ครับ
อ่า Japan Challenger Tour ที่มีโคราชด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับโคราช
เออแล้วก็จบทางรายการ Japan ก็จะเป็น ไทยลีก
มหาลัยยู
อ๋อยูเอ้ยยูก่อนหรือเปล่า
ยูแชมเปี้ยนก่อนครับ
U12ถึง25นะอ๋อเองมาเล่นในนามของมปทุมใช่ไหม
ใช่ครับ
ปทุมคงคา
ปทุมธานีครับพี่
ปทุมธานีได้ก็ หลังจากจบเจแปนก็จะเป็นลีกแล้วว่างั้นแหละใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ่ะก็ประมาณนี้ก็ขอให้ดอม โชคดีแล้วก็รักษา เดี๋ยวลืมรู้จักคนนี้ไหมคงกระพันทองขาวรู้จักไหม
โอ้
รู้จักไหมรู้จักไหมถามก่อนรู้จักไหมรู้จักไหม
รู้จักครับผม
เออสนิทกันมากมากน้อยแค่ไหนเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ไปสนิทกันช่วงที่ ตอนเก็บตัวU23นี่แหละครับ
เออรู้ไหมว่าเขาเป็นแฟนคลับชัยวัฒน์ถุงคำอะ
โอ้โหโค้ชหาผมทุกแมตช์นะครับไม่ต้องห่วงคนเนี้ย
ชัยวัฒน์ไหวไหมอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับ
ชัยวัฒน์ทำอะไรอย่างเงี้ยนะเอามีอะไรอยากจะคุยกับคงกระพันทองขาวเชิญหน่อยเชิญ
ใช่ครับ อย่าให้เจอครับคงกระพัน
<laughs> เอ้าอย่างไรวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องดอมมากไม่รบกวนเวลาน้องดอมอยู่กับแฟนละนะ
ครับผม
เปิดตัวแฟนยังไงพี่ถามจริงเปิดตัวยัง
เปิดนานแล้วครับพี่
อ๋อเปิดนานแล้วใช่ไหมกันก็แสดงว่า พูดชื่อได้เลยไหมตอนนี้พูดชื่อได้เลยไหม
ได้ครับ
ไอ้เหี้ยอุ้ยแสดงว่ามันของจริงนี่ว่าจะอำจะอะไรไม่ได้เลยนะ
ของจริงครับพี่
เอาก็ขอให้ความรักของน้องดอมมีความสุขด้วยก็เป็นแบบว่าช่วงนี้ก็ Lucky in love แล้วก็ Lucky in game นะก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันเราตอนนี้ขึ้นมาเป็นทีมชาติและขึ้นมาเป็นแถวแรกแล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับแล้วก็ตั้งใจฝึกซ้อมแล้วก็ไล่ล่าความสำเร็จให้ทีมชาติต่อไปแล้วเดี๋ยวมีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันแล้วก็หาอะไรเย็นๆดื่มกันนะ
ครับ ครับผม ครับผม
พี่เลี้ยงเองไม่ต้องกลัว
น้ำเปล่าใช่ไหมพี่
เอ้ยสีอื่นๆก็มีพี่เลี้ยงเองไม่ต้องกลัวเพราะเดี๋ยวพี่ชวนพี่มีนมาแล้วเมื่อวาน
ครับผม
<laughs> เดี๋ยวไปด้วยกัน
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวเอาไก่ให้เรากินแล้วก็เอาหมูให้เขากิน
ครับผม โอเค
<laughs> โอเคเอาขอบคุณดอมมากที่วันนี้มาสละเวลามาคุยกันขอบคุณมากนะครับแล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่
แป๊บนึงนะ